ลมาแล้วออกเข้าเข็มทางก่อนไหมสูดต้นนอ่นน่ะสูดยานบ่ จะก็บอตั้งขึ้นก่อนบัง่อศิษยจ,จับให้หนี่ะเอาขึ้นมาหนีิโอ้มันติดอันนั้นมันเข้าล็ลอคอันนั้นไปศิษย์่ปยุทอยหลังก็ต้องไปทางหน้าเลยไปเจะต้องขึ้นทางทางที่ก่อนหรือาทางนี้ขึ้นก่อนได้บ่ม,มันคลานาะ 嗯、真的。 ทางน,น่น<ป>ากระตุกป่ะไปวะ <laughs> เจ้าออกออกกูออกะอะไ้างอะาะบ้างอะอะไร้างอะไรบางอไร้